มาแล้วครับปลาช่อนตัวแรกครับนี่ครับโอ้ย ใสสวยมาก กบยางแก้คันครับตัวนี้ นี่ครับ แต้มแรกครับ กบยางแก้คันครับตัวนี้ บ่ายโมงแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ ใสสวยครับ ครับตัวนี้น่าจะโลกว่าครับตัวนี้ กินกบยางแก้คันเข้าไปครับ ครับ ยางแก้คันเข้าไปครับนี่ครับ เต็มปากเลยครับ นี่ครับ โอเคครับ